เป็นเวลาหลายปีมาแล้วที่อาจารย์ประพงษ์ตื่นมากวาดใบไม้ทุกเช้า เมื่อเด็กๆมาโรงเรียนก็จะมาช่วยกันกวาด จนเป็นวิถีชีวิตปกติของทุกคนที่นี่
ไม่ต้องบอกสอนโดยการปฏิบัติ เขาจะปฏิบัติเหมือนเราปฏิบัติโดยที่เขาเห็นเราทุกวัน
นี่คือสิ่งที่ผอ.ประพงษ์ใช้เป็นแนวทางหลักในการทำงาน เช่นเดียวกับการใช้ความรัก ความเมตตา และเสียสละ
อาศัยความรักรักเด็กรักคุณครูแล้วก็รักโรงเรียนเราอยู่ร่วมกับคนอื่นเราจะต้องเป็นผู้เสียสละ เราได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่เขาควรได้โดยเฉพาะการได้จากเรา
ห้องนี้แต่เดิมเคยเป็นห้องทำงานของผอ.แต่เมื่อเห็นว่าเด็กๆยังขาดห้องสมุด คุณครูขาดห้องประชุม ผอ.ก็เลยย้ายตนเองไปนั่งทำงานที่ระเบียงชั้นสองแทน หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เด็กๆได้เรียนได้เล่น ก็มาจากเงินเดือนของผอ.และคุณครูช่วยกันลงขัน
เมื่อก่อนโรงเรียนไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ คอมพิวเตอร์ก็ไม่มีอาคารสองชั้นตรงนี้ก็ไม่มีค่ะ ท่านมาท่านก็ สร้างทุกอย่างค่ะ เห็นท่านแล้วก็ปลื้มใจค่ะ
แบบอย่างการเสียสละ มีอะไรพอที่เราจะสละได้เราก็จะสละ คือไม่ถึงว่าเรามาทำแต่หน้าที่สอนอย่างเดียวนะ คือเราช่วยสละเวลาช่วยสละเงิน
เด็กมีความสุขนะคะ เด็กมีความสุข แล้วก็ชอบมาโรงเรียน
และเพราะความดีของผอ.นี่เองที่ดึงดูดให้ผู้ปกครองหลายคนอาสามาช่วยงาน โดยเฉพาะแม่อ้อนและแม่กุ้งมาช่วยทำอาหารให้เด็กๆทุกวัน โดยไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย
พอท่านพูดเสมอว่าท่านทำอะไรให้คนอื่นแล้วท่านมีความสุขก็เลยเอาแบบอย่างจากท่านนะคะ
เมื่อไม่ต้องจ้างแม่ครัว เงินโครงการอาหารกลางวันที่มีอยู่ ก็นำมาบริหารจัดการให้สามารถเลี้ยงเด็กได้ทุกๆคน โดยอาศัยพืชผักจากชุมชน และที่ปลูกเองในโครงการล้อมรักด้วยผักสวนครัว ซึ่งมีคุณลุงสุทิน เกษตรกรจากชุมชน อาสามาช่วยดูแล เด็กๆทุกคนจึงมีอาหารอิ่มท้องในมื้อกลางวัน เพราะความดีของหลายหลายคน
เราซาบซึ้งน้ำใจตั้งแต่นี้ต่อไป จะทำความดีตอบแทน
พลังความดีจึงเปลี่ยนโรงเรียนเล็กๆให้ก้าวหน้าพัฒนาขึ้น ทุกคนอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวใหญ่ ที่รักสามัคคีและมีความสุข ซึ่งทั้งหมดนี้มีจุดเริ่มมาจากผู้นำที่มีความรักและเสียสละ
ประทับใจทุกอย่างครับ อยากทำความดีเหมือนผอครับ
สิ่งที่เราให้สังคมให้คนอื่นเนี่ยในที่สุดเราได้มากกว่าที่เราให้เขาเพราะฉะนั้นการให้เนี่ยกลายเป็นการรับที่ยิ่งใหญ่ด้วยซ้ำไป